ต้อนรับปีใหม่ด้วยไข่เจียว 2026 ฟอง ถ้าพร้อมแล้ว เปิดครัวทุกคน วันนี้คุณชายนางจะทำไข่เจียวด้วยไข่นกกระทาจำนวน 2026 ฟอง เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ว่าขอให้ปีนี้ไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรเนี่ย ให้มันง่ายเหมือนกับทำไข่เจียว ว่าแล้วเราก็เริ่มเลยนะ จากการตอกไข่ก่อน ง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก ตอกไข่ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำค่อยๆตอกไป ลุมกัน7คน เกือบ2 ชั่วโมง เริ่มเห็นแววปีใหม่แล้วคุณพี่ เสร็จแล้วนะเราก็เอามาปรุงรสให้ชีวิตเนี่ยมันมีสีสันมีรสชาติ ใส่พริกไทยก่อน แล้วก็ซอสฝาเขียวของภูเขาทอง ตามมาด้วยซอสลุงหนวดของภูเขาทองเช่นกัน บีบจวดเข้าไปแบบนี้เนี่ยแล้วก็ตีเลยให้มันเข้ากัน พอได้ที่แล้วตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วสาดฟืมลงไป ขอให้ชีวิตของ FC ช่องเชฟกระทะยักษ์ทุกคน เฟื่องฟูรุ่งเรืองเหมือนไข่เจียวแน่ และพอเจียวด้านล่างนะสุกสีสวยได้ที่ เราก็ต้องใช้ความสามัคคีช่วยกันกลับด้าน และก็แน่นอนไม่ว่าจะทำอะไร มันต้องมีอุปสรรคบ้าง คุณชายนะบอกไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เราก็ต้องคิดต้องแก้ปัญหากันไป ลองยกกระทะลงก่อนเนี่ยแล้วใช้พยาตะหลิวนะกลับด้านดู เละ คุณชายนะบอกนี่แหละชีวิต มันก็ต้องมีสุขมีทุกข์ปนกันไปเหมือนกับไข่เจียวทูโทนของเราในวันนี้ อะไรวะ โอ้โห คุณพี่ นี่ชีวิตเราในปีนี้เหรอเนี่ย คือดูแล้วมันเหมือนมันไม่ง่ายแล้วอะดูยากเลยอะดูแบบ ดูลำบากอะคุณชายนะบอกนี่แหละ ความจริงของชีวิต มันก็เหมือนกับไข่เจียว บางครั้งอะมันก็ง่าย แต่บางครั้งมันก็ยาก แล้วมันก็มีสุขมีทุกข์ปนกันไป ขอแค่ให้ทุกคนนะมีสติ อดทน สามัคคี แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป สุดท้ายแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังตามที่เราต้องการ เหมือนไข่เจียวในวันนี้ถึงมันจะทุลักทุเล แต่สุดท้ายมันก็สำเร็จออกมาได้ สวัสดีปีใหม่ทุกคนจ้า